เจ้าหญิงฮิสโกะในราชวงศ์ญี่ปุ่นได้มาให้ตัวแทนของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก2022เพื่อมาเป็นกำลังใจทีมชาติญี่ปุ่นถึงแม้เจ้าหญิงมีพระชนมายุ69พรรษาแล้วแต่เสียงของพระองค์ไม่แพ้ใครถังยังเป็นที่รักของราชวงศ์จนมีคนเรียกท่านว่าราชวงศ์ญี่ปุ่นพระองค์ท่านเป็นผู้เดียวที่เหมือนคนปกติ ชีวิตของท่านมีสีสันสดใสในต่างประเทศพระองค์เป็นตัวแทนในประเทศที่ได้รับความนิยมในเวทีต่างๆในราชสำนักทรงเลี้ยงดูองค์หญิงทั้งสามพระองค์และทําให้องค์หญิงมีความสุขสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หลังม่านเศรษฐีวันนี้เรื่องที่ผมจะนํามาแบ่งปันกับทุกคนก็คือเจ้าหญิงฮิสโกโในจกักรพรรดิญี่ปุ่นในฟุตบอลโลก2022เจ้าหญิงฮิสโกโถูกสมัมภษณ์สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ บุคคลนั้นก็คือเจ้าหญิงฮิสโกะภาชญาในเจ้าชายโนริฮิโตะหรือพระนามเดิมฮิสโกะโทตโตริพระราชสมภพเมื่อวันที่10กรกยาคนปี1953พรอาบปิดดาเป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นต้นตระกูลพามันดาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลตั้งแต่ประสูติมีเชือ้อสายราชวงศ์หลังจบการศึกษาโรงเรียนเอกชนในญี่ปุ่นเนื่องจากกิจการของพระปิดาณนะประเทศอังกฤษพระองค์ได้เสด็จไปศึกษาต่อ นาวิทยาลัยเกิดตันมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ศึกษาสาขามนุษยวิทยาละโบราณคดีมหาวิทยาล,ลาัาลายแห่งนี้เป็นวิทยาเขตหญิงล้วนกฎมีการเคร่งคัดในช่วงระหว่างศึกษาพระองค์ส่งเล่าเรียนเพิเ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมายตราดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วไม่มีติดสำเนียงภาษาญี่ปุ่นคุณหนูจากตระกูลใหญ่มาเรียนณนะเมืองอังกฤษไม่ต้องเหนื่อยเลไม่ต้องทำงานแต่พระองค์เป็นคนขยันทำงาน หลังจากเสด็จกลับญี่ปุ่นจึงทรงงานในบริษัทแปลแห่งหนึ่งกลายเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่มีพรสวรรค์ด้านภาษาหลังจากนั้นไม่นานนักก็พบพระสวามีทั้งสองพระองค์มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นพระองค์เคยเป็นผู้ช่วยของเจ้าชายทากาฮิโตะเจ้าชายเห็นความสามารถของหญิงสาวรู้สึกพอพระทัยเป็นอย่างมากจนกระทั่งอยากจะแนะนําให้กับลูกชายของตนจากนั้นวันที่ย3ิบสาเมษายนปี1 9 8 7 สถานทูตรัสแคนาดาพระองค์ได้รู้จักกับเจ้าชายโนรลฮิโตะที่มีอายุน้อยกว่าตนหนึ่งปีทั้งคู่ได้รู้จักกันได้ประมาณ10วันเจ้าชายทากาฮิโตะจึงถามเจ้าหญิงฮิซากุคิดว่าลูกชายของตนเองเป็นอย่างไรบ้างตอนนั้นเจ้าหญิงฮิซากุรู้สึกเขินอายไม่กล้าตรัสพระห้าทยจนถึงวันที่20พฤษภาคมเจ้าชายโนรลฮิโตะได้ขอเจ้าหญิงอภิเสกสมรสพร้อมกับใช้ภาษาอังกฤษวิ Will You m a r r y มี เจ้าหญิงตอบตกลงโดยทันใดทั้งสองพระองค์คบหากันไม่ถึงหนึ่งเดือนได้เปลี่ยนสถานะเป็นสามีภรรยาพรสสวามีของเจ้าหญิงเป็นหลานของจักรพรรดิโชวะณปัจจุบันสมเด็จพระจักรพรรดิหลวงอากิฮิโตเป็นกษัตริย์สถานะเจ้าชายอยู่ลำดับท้ายที่ต้องสืบราและสมบัติดังนั้นเจ้าชายจึงไม่มีความกดดันหลายนี้คือข้อสงสัยว่าทำไมเจ้าชายโนรฮิโตเป็นราชายาทเพียงพระองค์เดียวที่สามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระได้ เจ้าชายโนริฮิตโตะได้ไปศึกษาต่อนะประเทศแคนาดาศึกษาจบสเสด็จกลับประเทศเจ้าชายไม่ชอบความอยู่อย่างสุขสบายจึงได้เข้าไปทำงานกองทุนระหว่างประเทศพร้อมกับงานราชวงศ์หลายทำงานเป็นสามัญชนธรรมดาเจ้าชายมาจะรับโทรศัพท์คุยงานด้วยตัวเองครั้งหนึ่งไปสายได้ตำแหน่งอยู่ยาวนานเจ้าชายถ่อมตัวและนอบน้อมในการฟังจากนั้นไม่นานนักไปสายได้รับรู้ว่าเป็นเจ้าชายจึงเริ่มรู้สึกกลัว เหตุการณ์ต่อไปเจ้าชายดื่มเล้ากับพระสหายเจ้าชายได้เสนอให้ไปพักที่บ้านของตนทั้งคู่ได้กลับเข้าไปในวงังวันต่อมาเพื่อนร่วมงานมีสติและตกใจกับสภาพแวดล้อมได้ขอโทษเจ้าชายว่าตนเองไม่รู้แต่เจ้าชายไม่ถือสาในปีนั้นเจ้าชายโนริฮิตโตะและเจ้าหญิงฮิสโกะได้จัดงานอภิเษกสมรสเธอได้กลายเป็นเจ้าหญิงฮิสโกะพระชายาในเจ้าชายโนริฮิตโตะประสูติพัะธิดาสมพระองค์ สึงูกโกโนริกโกและอายากโกกฎของราชสำนักพระราชโอรสหรือพระราชธิดามีการอภิเษกสมรสต้องถูกตัดลายชื่อออกจากราชบัลลังก์ดังนั้นเชื้อสายของเจ้าชายโนริฮิตโตะก็ไม่มีผู้สืบทอดตระกูลโชคดีที่เจ้าหญิงฮิสโกไม่เหมือนกับคนอื่นที่อยากจะครอบครองราชบังและเจ้าชายโนริฮิตโตะก็ไม่ได้สนใจในตำแหน่งนั้นหลังจากอภิเษกสมรสทั้งคู่ลใคลาบองดอง มีงานอดิเรกเหมือนกันทั้งคููชอบงานศิลปะเจ้าหญิงฮิซโกะชอบสะสมเนซิเกะปฏิมากรรมขนาดจิว๋วแกะสลักเครื่องประดับงาหรือแกะสลักไม้ด้วยทักษะศิลปะสวมใส่บนเข็มขัดแขวนเป็นพวกคุณแจถ่วงน้ำหนักค่อยๆเรียนรู้กันไปจนกระทั่งได้รู้มีงานอดิเรกที่เหมือนกันเจ้าชายโนริได้มอบเนสกเกะเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเจ้าหญิง เจ้าหญิงได้เขียนวิทยายนิพนธ์ปรินเอกเกี่ยวกับเนสเกตได้รับประกาศนียบัตรจากมหาวิทยาลัยศิลปะโอซากา้าจัดนิทรรศการงานเนสเกตอยู่บ่อยครั้งเจ้าชายโนริรับผิดชอบเกี่ยวกับงานราชการซัพพอร์ตรูปแบบการจัดกิจกรรมโดยเฉพาะในด้านการกีฬาฟุตบอลได้ส่งเสริมอย่างสุดกำลังนับตั้งแต่ปี1 9 8 8กาิทุกครั้งที่ทีมชาติญี่ปุ่นเข้าร่วมแข่งขันบอลโลกทั้งคู่ต้องไปเชียร์ถึงขอบสนาม เจ้าหญิงฮิสโกตเธอมาจะส่งยิ้มให้คนรอบข้างรูปลักษณ์และไหวพิษดีเลิศสองสามีภรรยาเป็นราชวงศ์ญี่ปุ่นที่เดินทางเยอะที่สุด15ปีไปมาแล้ว35ประเทศความสัมพันธ์ทั้งสองพระองค์เป็นไปได้ด้วยดีแต่ก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดในปี2002เจ้าชายโนริในวัยหนุ่มแน,น่นทรงเล่นบอลน,นสถานเอกอัครรา,าชทูตแคนาดาได้เกิดภาวะหัวใจสัน่น ในระหว่างนำส่งโรงพยาบาลได้หยุดหายใจหลายเส้นพระชนลง4 7พร0ษาในตอนนั้นเจ้าหญิงฮิสโกโกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหลยต้องเลี้ยงดูบุตรสาวทั้ง3าคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะทุกคนจับตามองเหตุการณ์ที่สศกเศร้าในราชะวงศ์เจ้าหญิงฮิสโกไม่ถูกโจมตีจากสื่อแถมยังได้เข้ารับตำแหน่งแทนสามีของตนเจ้าหญิงก็ยังทรงเป็นเหมือนแต่ก่อนเป็นตัวแทนเยี่ยมชมงานต่างๆในต่างประเทศ ปี2004เจ้าหญิงได้สเสด็จไปที่แคนาดาเข้ารับปริญญาดุษฎาบัณฑิตรวมทั้งหมด2ใบปี2018เจ้าหญิงฮิสโกได้สเสด็จไปที่รัสเซียเพื่อให้กำลังใจฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นเห็นได้ว่า102ปีที่ผ่านมาครั้งแรกในรอบหลายปีราชวงศ์ญี่ปุ่นมาเยี่ยมชมด้วยตนเองความสามารถของเจ้าหญิงค่อยๆเผอยออกมาไม่เหมือนกับพระราชนีได้อภิเศกเข้าราชวงสลัก,การงาน ในระหว่างศึกษาเล่าเรียนมหาวิทยาลัยเจ้าหญิงฮาสโกสามารถตรักได้หลายภาษาหลังจากเข้ามาในสำนักราชวงศ์ความเชี่ยวชาญในด้านภาษามักจัดได้เห็นตัวแทนในการเปิดพิธีการต่างๆระหว่างประเทศในปีนั้นญี่ปุ่นถแถลงข่าวเป็นเจ้าภาพในงานโอลิมปิกเกมเจ้าหญิงฮาสโกในชุดทัสโกสีขาวใช้ภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษในการสื่อสารสิ่งที่ให้จับตามองในราชวงศ์ เจ้าหญิงฮิสโกและสมเด็จพระจักรพรรดินีมีความสัมพันธ์ที่ดีสมเด็จพระจักรพรรดินีจบจากมหาวิทยาลัยฮาวาดสามารถพูดได้หลายภาษาเหมือนกับเจ้าหญิงฮิสโกอาจจะเป็นเพราะว่ามีประวัติการศึกษาที่คล้ายกันทําให้ทั้งสองพระองค์มีความสนิทสนมในตอนที่เจ้าหญิงไอโกประสูติเจ้าหญิงฮิสโกจึงเสด็จไปเยี่ยมด้วยตัวพระองค์เองหลังจากพระสวามีสิ้นพระชนม์พระจักรพรรดินีคอยอยู่เคียงข้าง เจ้าหญิงฮิสโกตต้องฝ่าฝันอุปสรรคต่างๆต้นตระกูลทั้งสองพระองค์มีความคล้ายกันประวัติก็มีความคล้ายกันแต่เส้นทางชีวิตของทั้งสองแตกต่างกันสถานะพระจักรพัรดีนีเป็นพระชายาในสมเด็จพระจักรพัิย่อมมีความกดดันสูงหลังจากอภิเษกเข้าราชวงศ์ประวัติการศึกษาและพรสวรรค์ไม่มีประโยชน์อะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำเนิดราชายาทาให้พระจักรพัทดีนีกลายเป็นโรคซึมเศร้า สิ่งที่ทําให้พระจจกรพัรดีนีหายจากโรคนี้ได้คอแลกก็เพราะครอบครัวของเจ้าชายโนริฮิโตะที่ได้จักรชงไปนานนับปีข้อที่สงคือเจ้าชายโนริมีความคิดหลักแหลมก่อนที่เจ้าชายโนริจะสิ้นพระชนม์เจ้าหญิงเฮซโกะได้ชวนเจ้าชายโนริโชว์ความสามารถของตนเองบนเวทีหลังจากที่ท่านได้สวรรคตเจ้าหญิงรับตำแหน่งหน้าที่แทนพระสวามีเป็นคณะกรรมการของทีมชาติฟุตบอล ดังนั้นเจ้าหญิงฮิสโกะจึงได้เริ่มงานเสริมของพระองค์ท่านคอยดูแายงานเกี่ยวกับราชะทูตระหว่างประเทศและตีพิมพ์หนังสือสองเล่มเป็นภาษาอังกฤษในยุคแฟชั่นไม่เหมาะกับราชวงศ์ญี่ปุ่นสวมชุดเรียบง่ายไม่มีลูกไม้เจ้าหญิงชอบสวมชุดสีสันสดใส,สเสด็จไปทางไหนต้องมีคนให้ความสนใจเกิดข้อถกเถียงในการแต่งตัวทำให้ถูกตำหนิจากราชวงศ์แต่เจ้าหญิงฮิสโกะไม่ได้สนใจ พระอ,องค์ยังใช้ชีวิตเหมือนปกติเสื้อผ้าสีสันสดใสตอนนี้พระอ,องค์ในว 68, ัย68พรรษาเป็นนักกิจกรรมต่อหน้าสื่อสาธารณะหลายตอนนี้พระอ,องค์มีงานอดิเรกใหม่คือการถ่ายรูปเจ้าหญิงเฮสโกนิ้สยล่าเริงมองโลกในด้านบวกทําให้มีผลกระทบต่อลูกทั้ง3คนเหตุการณ์ที่เจ้าชายโนริสิ้นพระชนพระราชธิด,ดาองค์โตเพิ่งอายุได้16พรรษา ในตอนนี้พระราชธิดาสามพระองค์ของเจ้าหญิงฮิสโกะอภิเศษสมรสแล้วสองพระองค์พระองค์แรกที่อภิเศษคือองค์หญิงกลางโนริโกะพระองค์ได้สมรสกับคุนิมาโลแห่งสันเจ้าอิซุโมะเจ็ดปีผ่านไปทั้งคู่ยังคงไม่มีพู้สืบทอดตระกูลแหล่งข่าวญี่ปุ่นเปิดเผยว่าทั้งคู่ได้แยกกันอยู่หลังจากได้สมรสกันกล่าวกันว่าคนหนึ่งอยู่ที่สันเจ้าอิซุโมะอีกหนึ่งคนอยู่ที่โตเกียวตระกูลของคุนิมาโล กับพระเจกรพัทมีบรรพบุรุษองค์เดียวกันทั้งสองตระกูลมีความคล้ายคลึงดังนั้นทําให้ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมกันเห็นได้ว่าองค์หญิงโนริโกแต่งงานกับตระกูลที่มีอํานาจแต่การแต่งงานกับดูไม่มีความสุของค์หญิงสามอายากได้สมรสกับนักธุรกิจเคมริยะก่อนหน้านี้ทํางานบริษัทเรือสมุทรนิปงยูเซนรู้จักกับพ่อแม่ของโมริยะ หลายกลายเป็นบุคคลสนิทของเจ้าหญิงฮิสโกะน่าเสียดายที่3ปีที่แล้วแม่ของเขาได้เสียไปปี2017เจ้าหญิงฮิสโกะได้พบกับครอบครัวมริยะในตอนนั้นพระองค์ได้พบเคโมริยะเดือนถัดมานัดดูตัวกับองค์หญิงไฮยากุในระหว่างกันดูใจทั้งคู่มีอะไรที่คล้ายคลึงกันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูอบอุ่นจึงตกลงแปลงใจแต่งงานหลังจากงานแต่ง ได้ย้ายไปอยู่กับสามีที่เมืองโตเกียวที่พักไม่ไกลจากราชวังเห็นได้ว่าองค์หญิงยาโกมีโชคชะตล์ที่ดีกว่าเจ้าหญิงองค์โนริกเพอแต่งงานไม่นานได้ประสบโอรสในรอบ30ปีแล้วที่ราชวงศ์ไม่ได้มีโอรสมาเนิ่ดนานองค์หญิงโนริกะกลายเป็นเจ้านายแห่งศาลเจ้าอิซุโมะองค์หญิงยาโกได้แต่งงานเข้าบ้านมหาเศรษฐีเจ้าหญิงฮิสโกแม้ว่าพระสวามีได้สิ้นพระชน พระอ,องค์ต้องยืนหยัดด้วยตนเองส่งองค์หญิงสู่ฝั่งให้ได้ตอนนี้เหลือเพียงองค์หญิงสึง,งูก,กเพียงพระอ,องค์เดียวทําให้เจ้าหญิงฮิสโกะกัดกุ้มใจเป็นอย่างมากแหล่งข่าวของญี่ปุ่นได้รายง,งานว่าเหตุผลที่องค์หญิงสึง,งูกะไม่อภิเษกสมรสก็เพราะว่าตอนที่พระอ,องค์ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษได้สแสดงกิริยาที่ไม่ดีดื่มเที่ยวชอบทําอะไรตามใจตัวเองแม้กระทั่งตอนพิธีชาพนกิจย้อมผมเป็นสีเขียวทั่วศีรษะ ลายเป็นเสียงวิาพากษ์วิจารณ์และพระองค์ยังเคยเปิดเผยการใช้ชีวิตของตนเองในต่างประเทศการใช้ชีวิตส่วนตัวโพดลงในโลกออนไลน์กล่าวขานกันว่าองค์หญิงสึงูกะตอนที่อยู่อังกฤษคบกับผู้ชายหลายคนมีรักซี่เศร้าเกิดขึ้นรักเพศเดียวกันองค์หญิงสึงูกุใจกล้าในการดำรงชีวิตราชวงศ์ระบบข่านิยมของญี่ปุ่นไม่สามารถรับได้ แม้แต่เจ้าหญิงฮิสโก้พะมบันดาขององค์หญิงซึงโกะหับไม่ได้เช่นกันโชคดีที่ในตอนนี้องค์หญิงซึงโกะได้กลับตัวกลับใจกลับมาเป็นองค์หญิงพระองค์ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าหลังจากนี้ไม่ได้คิดเรื่องอภิเศษสมรสพระองค์จะรักษาราชวงศ์และยากแบ่งเบาภาระาหน้าที่ของพะมบันดาความกะตันขององค์หญิงซึงโกะทาให้องค์หญิงฮิสโก้เชื่อใจแต่พระองค์ยังคงให้ความสําคัญกับงานอภิเศษสมรสสําหรับองค์หญิงซึงโกะ ราชวงศ์เป็นบ้านขององค์หญิงที่มีบุคคลที่รออยู่ก็ยังดีกว่าต้องเสียคนที่รักจากไปอย่างไม่ได้ทางตั้งตัวพอได้อ่านพัประวัติของเจ้าหญิงฮิสโกะแล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะส่งสารไม่ใช่แค่ราชวงศ์ญี่ปุ่นต่อให้บนโลกนี้มีราชวงศ์ที่มีความสามารถอย่างเจ้าหญิงฮิสโกะก็ยังหาได้น้อยการเป็นไม่และต้องดูแายลูกน้อยให้เติบใหญ่พร้อมกับดูแายบ้านเมืองทั้งความปรารถนาก่อนที่พระสวามีจะเสียชีวิต ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นคงรับความกดดันขนาดนี้ไม่ได้แต่เจ้าหญิงฮิสโกะสามารถก้าวผ่านจุดนั้นมาได้ขอให้ช่วงชีวิตของพระองค์ที่เหลืออยู่พบเจอแต่ความสุขและก็ขออวยพรให้องค์หญิงซึงโกะได้พบกับหลักแท้ในเร็ววันนะครับเอาล่ะครับเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเจ้าหญิงฮิสโกะมีอะไรอย่าพูดคุยกันไหมครับ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อร่วมพูดคุยกันแล้วก็กดไลค์กดติดตามช่องของเราขอบคุณมากครับที่ร่วมเดินทางฟังเรื่องเราที่ผมมอบให้เพราะที่นี่คือหลังม่านสิทธฐีไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับเดือนพฤศจิกายนปี2022ทั่วโลกจับตามองการแข่งกีฬานัดสำคัญการแข่งขันฟุตบอลโลก2022ที่กำลังจะจัดคืน นักตเตะดาวเด่นของบัวครับมาจากอาเจนตินาเขาคือลีโอเนลแม็ซี่ไม่แปลกใจเลยในหลายสิบปีมานี้ดาวเด่นแห่งวงการฟุตบอลนอกจากคริสเตียโนโรนันโดไม่มีใครเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับเขาวพวกเขาเป็นนักแข่งฟุตบอลเหมือนกัน แต่การใช้ชีวิตของทั้งคู่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะด้านความรักในตอนอายุเก้าขวบรู้จักกับความรัก10ปีในการดูแลรักษาความรัก26ปีกลายเป็นครึ่งชีวิตของกันเลยกันเขาทําทให้ฟุตบอลกลายเป็นศิลปะหลายทําให้เส้นทางความรักกลายเป็นเรื่องเล่าที่สวยงามสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่หลังมันเศรษฐี วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางความรักของแม็กซี่ในสนามฟุตบอลแม็กซี่มีเทคนิคในการเล่นบอลคล่องแคล่วเป็นเสาหลักของทีมนอกสนามฟุตบอลในสายตาของทุกคนเขาคือนักเตะข้างหลักเขาเป็นนักเตะมีฝีมือที่มีค่าตัวสูงและได้เผชิญกับปัญหาที่มากมายแม็กซี่ได้ดงดังในตอนวัยรุน่นไม่เหมือนกับนักฟุตบอลต่างประเทศที่ลุ่มหลงอยู่ในแสงสี เคสตัวอย่างโลเดนโดเนมาที่ในตอนนั้นเปลี่ยนผู้หญิงเป็นวาเล่นผิดกับแม็กซี่ที่จัดงานยิ่งใหญ่ในรอบสตวัตโดยสลัภาพรักษและแสดงความจริงใจต่อหญิงสาวของตนในเดือนมิถุนายนปี2017เขาได้จัดงานแต่งงานอย่างอลังการอันโตเนล่าคือรักแรกของแม็กซี่ในตอนนั้นเขาให้คำสัญญากับเธอผมได้รับรางวัลมากมายก็ยังเทียบเท่าไม่ได้กับผมได้แต่งงานกับรักแรกของผม ที่ตกหลุมรักตั้งแต่อายุ9ขวบบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความปิติยินดีแม็กซี่รักษาจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์เรื่องราวความรักจนถึงแต่งงานเป็นบุคคลที่ไม่มีข่าวด้านลบหลายนั่นทําให้คนอดสงสัยทําไมอันตโตนนล่าถึงมีสเสน่ห์ขนาดนี้เดือนมิถุนายนปี1 9 8 7 แม็กซี่ได้เกิดในครอบครัวชาวอาร์เจนตินาและเป็นลูกคนที่สามมีพี่ชายสองคนและมีน้องสาวหนึ่งคนพ่อของเขาชื่อจอรสเป็นหัวหน้าโรงงานกึ่งเล็กๆในจังหวัดรายรับอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ในยุคที่แม็กซี่ได้เติบโตขึ้นมาจําเป็นต้องขนขวายด้วยตัวเอง ในตอนนั้นไม่มีอาการลอดบุตรยากทําให้การลอดเป็นไปด้วยความลังบากท้ายที่สุดหมอจึงต้องตัดสินใจใช้คีมทำํำลอดคลิปออกมาทําให้ร่างกายในตอนวัยเด็กของแม็กซี่ได้รับบาดเจ็บทําให้ชีวิตในตอนวัยเด็กประสบปัญหาที่้ายแรงนิดเดียวก็เกือบจะไม่ได้เป็นนักเตะอย่างที่เขาใฝ่ฝันก่อนที่แม็กซี่จะเกิดได้หนึ่งปี มาลาโดน่าอดีตนักฟุตบอลชาวอาเจนตินามีผลงานการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมได้รับรางวัลฟุตบอลโลกแชมเปียนปี1986ในการแข่งขันรอบดุกเดือดของทีมอาเจนตินาพ่อของแม็กซี่เป็นนักฟุตบอลตัวยงได้จัดตั้งสโมสรแกโดลิเป็นสมาคมฟุตบอลสมัครเล่น นอกเหนือจากเวลาทำงานพอหมักจะพาแม็กซี่และพี่ชายอีกสองคนไปเตะฟุตบอลสนามคลังบ้านสำหรับแม็กซี่มันคือการเล่นในวัยเด็กชนิดหนึ่งใครจะคิดว่าการฝึกซ้อมเล่นๆ่นการเล่นของเขามีความพิเศษและมีพรสวรรค์ในอายุห้าขวบการเลี้ยงบอลและความเร็วทำคะแนนได้ดีกว่าพี่ชายเขาโดดเด่นมากถ้าเทียบกับเด็กในวัยเดียวกันในตอนนั้นทีมฟุตบอลมีนักเตะชื่อลูคสัสเขาเป็นบุคคลที่ล่าเริง หลายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีทําให้ทั้งคู่รล่มสนิทใจกันแม็กซี่มักจะไปเล่นบ้านของลูคัสเป็นประจำและเพราะเหตุน,นี้แม็กซี่จึงได้รู้จักกับอันโตเนล่าน้องสาวของลูคสัสในปีนั้นแม็กซี่อายุได้เก้าขวบเข่าเป็นคนโลกส่วนตัวสูงแต่อันโตเนล่าเหมือนกับพี่ชายเธอชอบความสนุกตื่นเต้นและชอบแกล้งแม็กซี่หลังจากฝึกซ้อมเด็กชอบมาเล่นด้วยกันเป็นประจำในตอนนั้นไม่รู้ว่าความรักคืออะไร แต่แม็กซี่กับพบว่าตัวเองชอบมองรอยยิ้มของอันโตเนล่าดังนั้นจึงแกล้งเข้าไปพูดคุยกับเธอคุยไปคุยมาความรักของแม็กซี่จึงได้ก่อตัวขึ้นภายในใจของเขา ในตอนที่แม็กซี่อายุได้11ขวบแสดงศักยภาพและพรสวรรค์แหลได้รับความสนใจจากวงการกีฬาทั่วโลกในการแข่งขันสิ่งที่ทําให้ทุกคนจําเขาได้ก็คือนักเตะที่มีความสูงน้อยที่สุดแต่ตอนที่วิ่งเลี้ยงลูกในสนามกับไม่เป็นปัญหาสําหรับเด็กคนนี้หลายกับพี่ๆในทีมที่มีอายุมากกว่า2-3ปีความโดดเด่นในการเลี้ยงบอลของแม็กซี่ทำให้ทุกคนสงสัยจังหวะการเตะบอลดูง่ายและสบายตา ในประตูคนก่อนของฝั่งตรงข้ามได้วิเคราะห์ว่าทำไมบุคคลคนเดียวสามารถเปลี่ยนอนาคตของทีมได้ในการแข่งขันของทั้งสองทีมที่มีความสามารถเท่ากันเพราะมีแม็กซี่อยู่ในที่สุดคะแนนก็กลายเป็น5ต่อ6ครั้งนี้ทำให้นักวิเคราะห์บอลได้สืบป,ประวัติของแม็กซี่และส่งไปที่สโมสรต้นสังกัดมีข่าวร้ายแพร่ออกมาแม็กซี่มีอาการป่วยเป็นโรคชนิดหนึ่ง โรคขาดโกรทฮอร์โมนเจริญตบโตเป็นโรคที่ครอบครัวไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าจะรับการรักษาก็สามารถบรรเทาอาการให้หายได้แต่สถานะการนเงินของพ่อแม่ในตอนนี้อาจจักรักษาได้เพียงสองปีเขานี้ได้แพ้ออกไปทีมฟุตบอลที่อยากจะรับแม็กซี่เข้าทีมได้ตัดสินใจว่าคนมีพรสวรรค์นในด้านฟุตบอลมีอีกเยอะ ไม่มีสโมสรไหนสามารถรับความเสี่ยงที่ดูแลนักบอลที่หยุดการเจริญเติบโตหยุดไว้เหมือนเด็กอายุ1ิบขวบข่าวของแม็กซี่ได้แพร่กระใจายในวงการกีฬาเดิมทีแล้วในแต่และสโมสรของอาเจเินาที่ย่างตัวเขายังดุเดือดค่อยๆแสดงท่าทีไม่อยากเสียเวลาในตัวเขาสำหรับความฝันที่ทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นความจริงเรื่องนี้ทำให้ผลกระทบต่อวงกว้างในตอนนั้นการทำงานของพอก็มีอุปสรรคทำให้พ่อไม่สาม,มารถแบกรับภาระ,ะจากลูกได้ นอกจากแม็กซี่ที่ต้องจ่ายค่ายา,า9 0 0เหรียญต่อเดือนเขายังมีลูกอีก3คนต้องดูแลผ่านมาหลายปีได้นึกถึงเรื่องนี้จอร์ดรู้สึกสะท้อนใจแม็กซี่กินมันฝรั่งและแคลอรในการเติบโตเพราะโรคที่เขาเป็นขาดโกรธฮอร์โมนดังนั้นเพื่อการรักษาและหาโอกาสใหม่ในการฝึกซ้อมพ่อจึงพาเขาย้ายจากอาเจตินาไปที่สโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนา ในปี2000เดือนธันวาคมสมสร,รฟุตบอลบาร์เซโลนาผู้อำนวยการเลชาสให้โอกาสในการเตะบอลอีกครั้งหนึ่งแก่เขาเลชาสไม่สนกันคัด้านของสมสร,รใช้กระดาษเช็ดชู่เขียนข้อตกลงพาแม็กซี่ไปที่สถานการศึกษาของสมสรบาร์เซโลนาในที่นี้แม็กซี่โชว์พรสวรรค์ในตัวเขาและในตอนนั้นเขาก็ยัจะบอกลากับอันโตเนล่าจึงได้รวบรวมความกล้าทั้งหมด เขียนจดหมายรักครั้งแรกให้กับแอลเดโรนาผมหวังว่าจะมีสักวันหนึ่งคุณจะมาเป็นแฟนของผมเพียงแค่ตอนนั้นเขาไม่รู้จะอธิบายยังไงจึงไม่ได้รับจดหมายตอบกลับความรักของเขายังไม่ได้เริ่มก็ได้จบลงเสร็จแล้วในขนาดเดียวกันการเริ่มอาชีพก็ไม่ได้เป็นไปตามดั่งใจเพราะปีแรกต้องเข้ารับการรักษาเขามีเวลาตอนไหนค่อยเข้าซ้อมตอนนั้นหลายในระหว่างการซ้อมเขาไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีม ที่นี่บ่มพอนักเรียนที่มีพรสวรรค์หลายคนแม็กซี่ในวัย13ปีอยู่ท่ามกลางผู้คนแต่เขาไม่ได้โดดเด่นเข้าปีที่2 m a แม็กซี่ได้เข้าลงการแข่งขันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในานามแฮกทริกเพื่อแก้เค็ดให้กับตนเองทําให้ผู้คนต่างต้องจับตามองโค้ดเริ่มชอบในศักยภาพของชายตัวเตี้ย แต่เขาเป็นกองกําลังเสริมได้ไม่นานก็เกิดเหตุการณ์กระดูกหักหลังอกพักรักษาอยู่หลายสัปดาห์กระดูกข้อเท้าพลิกนอกเหนือพักรักษาตัวแม็กซี่ต้องรับการบรนบัดเกี่ยวกับฮอร์โมนอยู่เป็นประจำแม็กซี่ไม่มีทางเลือกโชคดีที่ผลการรักษาประสบความสําเร็จ3ปีต่อมาความสูงตอนต้น140ซนติเมตรขยันสูงขึ้นมาถึง165ซนติเมตรเขาในวัย16ปีได้ถูกเชิญให้เข้าไปเล่นในทีม วันที่1พฤษภาคมปี2005เด็กฟุตบอลลลลิกาครั้งที่34บาร์าเซลโลนากับบาเซเต,เตในช่วง87นาทีแม็กซีเป็นตัวสำรองในการลงแข่งใส่เสื้อเบอร์30สีหน้าของเด็กน้อยที่ยืนข้างสนามคอยจับตาดูสถานการณ์อย่างไม่ละใสายตาเขาเป็นตัวสำรองของซามูเอลเอโตตั้งแต่ได้เดินเหยียบเข้าสนามก็มองไม่เห็นความเป็นเด็กใหม่ในตัวของเขา เขาได้รับลูกมาันจะาขอบสนามหันกลับพลิกตัวและหลอกลอ่อทันใดน,นั้นก็มีไยตรงข้ามมาขวางไว้แม็กซี่ส่งบอลให้โรนันดินโยทำให้ทุกคนพุ่งความสนใจไปที่โรนันดินโยเขาแก้งสับขาหลอกและแต่บอลผ่านไยตรงข้ามไปสองคนแม็กซี่ได้รับไว้ได้ทันประเชิญหน้ากับกองหน้าและกองหลังแม็กซีตั้งสติและยิงประตูทำให้กลายเป็นสต่อศูนย์ แม็กซีทำประตูให้ทีมบาร์เซโลนาได้หนึ่งแต้มหลังจากทำประตูแม็กซี่ได้กระโดดขี่คอโลแนนิโยพร้อมกับชูหมัดชัยชนะทำให้เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของทีมและเพิ่มชื่อเสียงให้กับทีมหลังจากน,านั้นโค้ชใ้แม็กซี่เป็นตำแหน่งกองหน้าและยแม็กซี่ไม่ได้ทำให้โค้ชผิดหวังทำประตูได้6แต้มนำทีมอาเจนตินาคว้าแชมป์ผู้คนทั่วโลกยอมรับว่านักเตะที่ดีที่สุดในโลก ในปี2006แม็กซีในวัย18ปีมีรายชื่อเข้าชิงในบอลโลกอาร์เจนตินาหลังจากที่ได้บอกลาอันโตเดล่าแม็กซี่ไม่เคยลืมเธอหนักแน่นกับการฝึกซ้อมเขามักจะนึกถึงใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มหรือแม้กระทั่งคิดไปถึงจุดจบของความรักครั้งนี้ ทำให้เขาลืมเธอไม่ลงหรืออาจจะเป็นเพราะแม็กซี่เป็นคนรักใคร่รักจริงในปี2006แม็กซี่ได้กลับบ้านเกิดที่อาเจนตินาทุกครั้งที่กลับไปเธอจะติดต่อกับอันโตเนล่าทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาโดยตลอดในครั้งนั้นอันโตเนล่าได้ล็อกตัวเองไว้ในห้องไม่อยากจะพบใครเป็นเพราะว่าวันก่อนเพื่อนรักของเธอเสียไปเพราะอุบัติเหตุรถยนต์เธอเสียใจเป็นอย่างมากสักพักก็นึกถึงแม็กซี่เธอไม่สามารถห้ามความคิดตัวเองได้ แต่ใครจะคิดคนที่มายืนอยู่ตรงหน้าเธอคนแรกในตอนนี้ก็คือเขาอยู่ข้างเธอในยามที่เธอรู้สึกแย่พาเธอออกจากสถานการณ์ที่ไม่ดีความดีและความรักที่เพื่อนคนนี้มอบให้เธอจะทําให้อันตโตดิล่าปฏิเสธเขาได้อย่างไรดังนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆมกราคมปี2009แม็กซีได้ให้สัมภาษณ์ของรายการบาร์ซิลพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องความรักพิธีกรที่มีประสบการณ์ ถามไม่กี่ประโยคก็รับรู้ถึงจิตใจเขาเขาตอบด้วยความดีใจว่าผมมีแฟนแล้วครับเธออยู่ที่อาเจนเินาเนื่องจากที่ต้องการปกป้องคนรักแม็กซี่จึงไม่ได้เอ่ยชื่อเธอออกไปหลายในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทำให้โลกออนไลน์จับตามองเป็นอย่างมากพราอไม่มีใครเหมือนแม็กซี่ ที่รักษาระยะห่างกับแฟนคลับตัวเองเป็นอย่างมากไม่ว่าคนจะถ่ายรูปทางถนนหรือจะถ่ายรูปเข้าใกล้เขาเขามักจะลบอยู่ห่างๆในตอนนั้นก็มีคนสงสัยแม็กซี่เป็นบุคคลรอบครอบเขาทําให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจในตอนนั้นอันโตเนล่าเองก็มีวิธีรักแม็กซี่ในแบบฉบับของเธอในปี2012อันโตเนล่าได้ตั้งครั์แม็กซี่ดีใจมากเขาได้ยกฟุตบอลเอาไว้ในอกราวกับว่าอยากจะบอกให้โลกได้รับรู้ เขากำลังจะเป็นพ่อคนเดือนพฤศจิกายนในปีนั้นเธอได้คลอดลูกชายติอาโก้แม็กซี่ในเดือนกันยายนปี2015อันโตเนล่าที่ยังไม่ได้แต่งงานก็ได้กำเนดลูกชายคนที่สองมาเตโอแม็กซี่ในตอนนั้นโลกออนไลน์ได้ร้อนแรงเป็นอย่างมาก พวกเขาได้เขียนข่าว่าทอเิดสีเธอมากมายบอกว่าเธอถูกหลอกแต่ไม่มีใครเข้าใจเขาได้ดีกว่าเธอถึงแม้ยังไม่ได้จัดงานแต่งงานแต่อันโตเดล่าเข้าใจในหน้าที่การงานของเขาและเขาจะเป็นพ่อที่ดีดังนั้นเธอไม่กลัวแค่กระดาษใบเดียวเธออยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาความรักแท้จริงแล้วคือการยืนเคียงข้างกันและมองถึงอนาคตในภายภาคหน้ารักก็คือรักไม่มีเหตุผลอะไร เพียงแค่เวลาที่ถูกต้องหลายคนที่ถูกต้องแค่นั้นก็พอในวันที่30มิถุนายนปี2017ผู้ชายที่เพิ่งฉลองวันเกิดวัย30ปีได้จัดงานแต่งงานอันยิ่งใหญ่ให้แก่เจ้าสาวของเขาบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นแม็กซีได้พูดความในใจว่าในชีวิตที่มีความสุขที่สุดก็คือผมได้แต่งงานกับเจ้าสาวที่ผมหลงรักตั้งแต่อายุเขวบ หลายในตอนนั้นคนที่ถือดอกไม้คือบุตรชายในวัยห้าขวบของเขาหลังงานแต่งไม่นานเธอได้ตั้งครรภ์อีกครั้งครั้งนี้ทั้งคู่อยากได้ลูกสาวแต่ฟ้าไม่เป็นใจส่งลูกชายมาให้สามคนบุตรชายคนที่สามหน้าตาน่ารักหน้าตาคล้ายพ่อกับแม่ช่วงเวลาว่างแม็กซี่จะใช้เวลาอยู่กับลูกๆและเล่นกับพวกเขาในสายตาของอันโตเนล่าเขาไม่เคยเปลี่ยนไปเพื่อทำให้ภรรยาอารมณ์ปล่อยครั้งที่แม็กซี่ชอบเซอร์ไพรส์เธอด้วยของขวัญ เคสโทรศัพท์ที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ด้านหลังได้สลัดไว้ว่าภรรยาแม่เจ้านายเห็นได้ว่าในใจห้องเขานั้นอันโตเนล่าในสถานาะภรรยาได้เป็นอันดับหนึ่งอยู่เสมอหลายสิ่งที่เขากำลังจะบอกทุกคนก็คือในบ้านของเขาเจ้าในายก็คืออันโตเนล่าในความรักที่แม็กซี่มอบให้ภรรยานั้นไม่มีใครที่จะสามารถทำร้ายเธอได้ในปี2021แม็กซี่ได้รับฟุตบอลทองคำสมัยที่เ ในตอนถ่ายรูปรวมผู้จัดงานได้ให้อันโตเนล่าออกจากเฟรมเพื่อจะถ่ายรูปเดี่ยวกับแม็กซี่อันโตเนล่าไม่ได้รู้สึกอะไรหันหน้าพร้อมลงจากเวลาแต่แม็กซี่ได้ดึงเธอกลับขึ้นมาแลบะบอกกับทุกคนว่าที่เขามีวันนี้ก็ได้เพราะอันโตเนล่าในตอนนั้นไม่มีใครปฏิเสธเธอได้กับการต้องการคนที่เขารักในเดือนกรุงภาพันธ์ปี2022เพื่อจัดงานวันเกิดให้ครบ34ปีให้กับอันโตเนล่า แข่งขันจบได้บินกลับไปในไฟดึกถ้าพูดว่าเธอเอาใจใส่เขาแต่เขาให้ความสําคัญกับเธอเป็นที่หนึ่งในการที่มีคู่ครองชีวิตที่ดีทําให้ผู้คนต่างอิจฉาอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นหลายเป็นคนที่ศรัทธาในความรักอย่างเขาบทโลกนี้มีไม่เยอะตั้งแต่ได้รู้จักเรื่องความรักตอนนี้แม็กซี่รักเธอมาครบ26ปีเต็มแอ้เขาก็จะรักเธอตลอดไปทําให้เธอไว้ใจเขาสําหรับความรักไม่จําเป็นต้องพูดหรือให้ของขวัญที่แสนแพง แต่คือการดูแลเอาใจใส่กันคิดถึงฝ่ายตรงข้ามในสนามที่เป็นนักเตะแข้งทองในชีวิตส่วนตัวก็เป็นคนที่รักใครรักจริงแม็กซี่เป็นบุคคลที่มีสเสน่ห์ในตัวเองโดยไม่ต้องแต่งเติมเอาล่ะครับวันนี้รายการของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ดาราในดวงใจของพวกคุณคือใครแล้วในมุมมองทุกคนมองความรักของแม็กซี่เป็นอย่างไรบ้างเข้ามาพูดคุยในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังจนจบเพราะที่นี่คือหลังมั่นเศรษฐีไว้เจอกันใหม่สัปดาหนะ์หน้าสวัสดีครับ